ครับสวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่างทิดคนโก้ไฮโลไฮเทคนะครับวันนี้เราจะมารีวิวน้ำยาทาจานเหยียบสีนะครับตัวนี้นะครับตัวน้ำยาของเรา สำหรับเอาไว้ไปเป็นเจ้านะครับน้ำยาตัวนี้ เวลาทาจานไว้แล้วเนี่ยประมาณสิบห้านาทีนะครับ ประมาณสิบ สิบห้านาทีนะครับ ถึงถึงแห้ง มันดียังไงคือว่าเอาไว้เหยียบสีนะครับ เหยียบสีแล้วเวลาเทเนี่ยมันจะไปปกติเหมือนจานปกตินะครับ
ไปแล้ว
แต่เวลาตั้งลูกไว้เนี่ย เวลาตั้งลูกปุ๊บมันจะเหยียบไว้อัตโนมัติเลยครับนะตัวน้ำยานี้มันจะดูด ไว้อัตโนมัติแต่ถ้าเวลารินเนี่ยเทผ่านปกติเทได้ปกตินะครับเอาลองดู ลองดูเปิดแรกนะครับนี่ครับ ตรงจุดน้ำยาไว้แล้วครับเขย่า นี่นะครับ เหยียบสี่ไว้นะครับเปิดนี้เห็นไหมครับแต่เวลาลูกขาเทไปเนี่ย เวลาเทอ่ะเทได้ปกตินะครับเล่น ได้ปกติ
แล้วก็จะหลุดออก
เทแล้วหลุดออกเทแล้วหลุดออกนะครับเทผ่านนะครับ ไม่เหมือนใช้กาวอะไร อย่างอื่นนะครับน้ำยาตัวนี้ดีมากครับ
อ่าดูอีกทีครับ
ดูอีกทีนะครับเปิดนี้ เหยียบสี่ไปครับ
ไม่ต้องทำอะไร
จะส่งให้หน้าม้าแทงหรือ เดินไฮโลยังไงก็ได้นะครับ
จุดสองสอง
เวลามีเปิดนี้ไงก็ต้องมีสีนะครับเนี่ยเวลาเทลองเทอีกทีครับ สำหรับเป็นเจ้ามือนะครับ นี่นะครับเวลาเนี่ยเวลาเทมันก็ปกติ เทไหลปกตินะครับ เวลาไปโดนจุดน้ำยาเนี่ยจะเทไหลปกตินะครับ ลองอีเปิดนะครับ สี่ เอาเทครับ ส่งให้หน้าม้าเดินสบายครับ นี่ เหยียบไว้ ยังไงเราก็เป็นต่อนะครับ สำหรับจะเอาไปแทงก็ได้นะครับแต่ต้องเอาไปแอบทาไว้ก่อนนะครับน้ำยาเราจะแห้งประมาณสิบห้านาทีนะครับประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีก็แห้งนะครับ ทาบางๆเวลา เอาน้ำยาออกมาทาวนนิดเดียวครับวนแค่นี้ปึ๊บ แล้วก็ออกแล้วก็รอน้ำยาแห้งแล้วก็เล่นได้เลยนะครับ
จับได้จับหน้ามา
จับได้ถูได้ ลูกก็วิ่งปกติไหลวิ่งปกติเห็นไหมครับ เวลาโดนน้ำยาก็วิ่งปกติโอเคนะครับขอบคุณครับ
ได้ ก็ได้
สำหรับใครสนใจ
เช็ดได้ครับ
ติดต่อเราเลยนะครับ เช็ดได้ถูได้ไม่ออกนะครับ นอกจากจะเอา อะไรขูดออกมันถึงจะออกนะครับตัวน้ำยานี้ โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับ